กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่ามาสไรเดอร์วิซาร์ดตอนที่24 ซึ่งตอนนั้นก็มีชื่อว่าคุณย่าของจอมเวทตัดภาพมาที่เมดูซ่าที่คุยกับเกรมลินซึ่งเมดูซ่ายังไม่เชื่อใจแล้วเมดูซ่าก็ให้แสดงผลงานให้ดูตัดภาพมาที่รินโกะที่กลับมาทำงานแล้วก็มีคนมาหาตัดภาพที่พระเอกกับจุนเป้ที่มาซื้อโดนัทแล้วเห็นนิโตที่หลบซ่อนอยู่ซึ่งรินโกะนั้นได้นัดกับนิโตไว้และนิโตนั้นมันก็คิดไปเองว่ารินโกะจะมาสารภาพรักนะครับผมนะตัดภาพที่รินโกะที่มาแล้วพาคนคนนี้มาด้วยก็คือคุณยายของนิโตนั่นเองตัดภาพไปที่ทั้งสามคนคุยกันแล้วนิโตก็โดนดุจุนเปก็จะมาช่วยแต่ว่านิโตก็ปิดปากไว้ไม่ให้จุนเปบอกว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ใช้เวทมนต์ที่ต้องกินแฟนทอมถ้าไม่กินตายแล้วนิโตก็วิ่งหนีไปพระเอกกับรินโกะก็ตามไปแล้วคุณยายก็ถอนหายใจไปสักแป๊บหนึ่งตัดภาพที่ไอแว่นกล้ามโตที่มันกลายเป็นแฟนทอมที่มีชื่อว่าแวร์ไทเกอร์แล้วเมดูซ่าก็มอบหมายให้ไปจัดการกับเกตตัดภาพมาที่คุณยายกับจุนเปที่คุยกันแล้วคุณยายก็มอบเครื่องรางให้แล้วก็มีคนมาหานั่นก็คือไอแว่นกล้ามโตนั่นเองแล้วมันก็กลายเป็นแฟนทอมจุนเปก็พาคุณยายหนีแล้วก็รีบโทรหาพระเอกนิโตที่ได้ยินก็ตกใจตัดภาพมาที่สถานที่ที่จุนเปกับคุณยายแอบอยู่แล้วแฟนทอมมันก็มาจุนเปก็เอาไม้ตีแต่ว่าไม้ดันหักแล้วแฟนทอมก็จะมาจัดการกับคุณยายที่เป็นเกย์พระเอกกับนิโตก็มาแล้วก็แปลงร่างแต่นิโตนั้นก็เก็บแหวนไว้พระเอกนั้นก็แปลงร่างคนเดียวไอ้แฟนทอมมันก็เอากูนออกมาตัดภาพมาที่นิโตที่แอบอยู่แล้วก็แปลงร่างแล้วก็ไปสู้กับพวกกูนพร้อมกับกินพลังเวทซึ่งแฟนทอมมันก็บอกว่าแกเองเหรอที่ไม่กินพลังเวทก็ต้องตายแล้วบีก็บอกว่าใช่แต่ว่าลืมตัวเลยเปลี่ยนเพศ
สาวน้อยเวทมนต์
แล้วก็ไปสู้กับแฟนทอมพร้อมทั้งโชว์ตูดให้ทุกคนเห็นด้วย <laughs> แล้วทั้งสองคนก็สู้กับแฟนทอมจนมันหนีไปแล้วบีทก็จากไปตัดภาพไปที่เกรมลินที่ดูอยู่ซึ่งมันก็รู้แล้วว่านิโตนั้นไม่อยากให้คุณยายรู้ว่าตัวเองเป็นบีทตัดภาพไปที่บ้านทั้ง5คนก็คุยกันแล้วตาแก่ก็จะบอกว่าบีทคือแต่นิโตนั้นก็ลากไปคุยเรื่องอื่นซึ่งคุณยายก็คิดว่าโคโยมิคือบีทแต่โคโยมิก็บอกว่าไม่ใช่แล้วก็บอกว่าแต่นิโตก็ลากไปคุยเรื่องอื่นอีกเช่นกันคุณยายก็ดุนิโตนิโตก็โกรธตัดภาพที่นิโตที่กินบาม่าแล้วพระเอกก็มาทั้งสองคนก็คุยกันตัดภาพที่คุณยายที่คุยกับจุนเปซึ่งจุนเปนั้นเป็นเด็กติดคุณยายแต่แกก็เสียไปเมื่อสมัยมัธยมต้นตัดภาพที่นิโตที่บอกไปว่าคุณยายเข้มงวดกับนิโตมาตั้งแต่เด็กๆแล้วทุกอย่างที่ทำถูกคัดค้านรวมถึงการเป็นนักโบราณคดี
ไอ้ความคิดอ่อนหัดแบบนั้นน่ะ
ไม่ต้องพูดต่อเลยผมตัดสินใจไปแล้วนะ
แล้วนิโตก็ไม่พอใจแล้วก็เดินจากไปตัดภาพไปที่นิโตที่ให้พระเอกไปส่งคุณยายแทนตัดภาพไปที่ไอแว่นกล้ามโตที่กำลังกุ้มใจว่าจะทำให้เกตสิ้นหวังยังไงดีวะแล้วเกรมลินก็โผล่มาแล้วก็บอกแผนไปตัดภาพมาที่ทั้งสองคนที่มาส่งคุณยายนิโตก็ปลอมตัวเพื่อมาส่งคุณยายด้วยตัดภาพมาที่ทุกคนที่ขึ้นรถบัสแต่พระเอกไม่ได้ขึ้นแล้วรถก็ออกไปจุนเปก็ไปบอกกับคนขับซึ่งก็คือไอ้กล้ามโต พระเอกก็วิ่งตาม ตัดภาพมาที่ไอ้กล้ามโตมันกลายเป็นแฟนทอม พระเอกที่วิ่งอยู่ก็เหนื่อย ตัดภาพมาที่รถที่โคลงเคลงแล้วพวกกูลก็ออกมา จุนเปก็เข้าไปสู้ แล้วก็สู้ไม่ได้ นิโตที่ปลอมตัวก็เข้าไปสู้ จนวิกกับหนวดที่ปลอมตัวหลุด คุณยายก็เห็นนิโตในเมื่อปลอมตัวไม่ได้แล้ว ก็เลยแปลงร่างเลยละกัน แล้วก็สู้กับพวกกูลตัดภาพที่พระเอกที่ขับรถเหินฟ้า แล้วมาโผล่หน้ารถบัสแล้วใช้แหวนให้มือตัวเองใหญ่ขึ้น ทุกคนก็ลงจากรถบัสตัดภาพมาที่นิโตกับพระเอกทั้งสองคนก็เปลี่ยนเป็นธาตุน้ำและร่างคาเมเลโอตัดภาพมาที่นิโตจัดการกับพวกกูลพร้อมกับกินพลังเวทตัดภาพมาที่แวร์ไทเกอร์ที่ลงมาจากรถบัสแล้วก็ยิง จนแหวนของทั้งสองคนก็สลับกัน ซึ่งนิโตก็ใช้แหวนของพระเอกไม่ได้ แต่พระเอกใช้แหวนของนิโตได้ ซึ่งพลังก็ตามวิดีโอเลยครับผม นิโตก็หัวร้อน พระเอกนั้นก็เลยขอแหวนของนิโต นิโตก็ไม่ให้นะผม นิโตก็เลยเปลี่ยนเป็นร่างกระทิง คุณยายที่ยืนอยู่ก็นึกถึงคำพูดของแฟนทอม แล้วก็จะทำให้ตัวเองสิ้นหวัง แฟนทอมจะไปจัดการแต่จุนเปมาปกป้องไว้ ตัดภาพที่เกรมลินที่กลายเป็นแฟนทอม แล้วก็ได้เสนอให้แลกเปลี่ยนตัวประกันกัน แล้วเกรมลินกับแวร์ไทเกอร์ก็จากไป ก็เป็นครับผมสำหรับที่ชอบมาเลยและแชร์ลงตัวได้ก็ไม่ได้สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ see you again.